โอเคนะคะ การตั้งน้ำพุหน้าบ้านนั้นนะคะ จะทำให้รวยจริงหรือนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคำตอบกันว่าการตั้งน้ำหน้าบ้านเนี่ยนะคะ จะตั้งยังไงให้เฮง หรือบางครั้งตั้งแล้วมันทำให้รวยจริงหรอ หรือตั้งแล้วมันจะทำให้ซวยมากกว่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาตามหลักฮวงจุ้ยกันเลยนะคะอ่ะโอเค คลิปที่แล้วนะคะซินแสได้พูดว่าการพิจารณาในเรื่องของฮวงจุ้ยนั้นนะคะ เวลาเราพิจารณาตามหลักชัยภูมิฮวงจุ้ยหรือเรียกว่าหลันโถนะคะ เราต้องหันหน้าออกจากบ้านนะคะ ด้านซ้ายนะคะ คือตำแหน่งของมังกรเขียวหรือเรียกว่าชิงหลงนะคะ ด้านขวาคือตำแหน่งของเสือขาวเรียกว่าไปหูนะคะ ด้านหน้าคืออนาคตของชะตาบ้านนะคะ ส่วนทางด้านหลังคือขุนเขาหรือคนอุปถัมภ์นะคะ ดังนั้นนะคะ ตรงกลางจึงหมายถึงกิเลนนะ หรือหรือโกเฉินก็ได้นะคะ เราเรียกว่าโกเฉินนะกิเลนนะคะ ฟังความรู้เอาไว้อ่ะคราวนี้นะคะ เราได้รู้แล้วว่าด้านตำแหน่งดาวพฤหัสหรือตำแหน่งชิงหลงเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เคลื่อนไหวมากที่สุดนะคะ เคลื่อนไหวมากที่สุดเพราะว่าอะไรดาวพฤหัสใหญ่กว่าดาวทั้งมวลนะคะ ดังนั้นการตั้งน้ำที่บริเวณหน้าบ้านนั้นนะคะ เราจะต้องกระตุ้นการเคลื่อนไหว ถ้าบริเวณด้านซ้ายของบ้านเมื่อหันหน้าออกนะคะ ไม่ได้เป็นทางเข้ามันจะไม่มีเกิดการเคลื่อนไหวเนาะ ก็จะผิดหลันโถเฟิงสุยดังนั้นนะคะตำแหน่งที่อยู่ทางด้านซ้ายของบ้านเวลาหันหน้าออกนั้น เหมาะกับการทำโรงจอดรถ เหมาะกับการทำอะไร เหมาะกับการตั้งบ่อน้ำนะคะ หรือตั้งน้ำเอาไว้นั่นเองให้เกิดการเคลื่อนไหวนะคะ แต่การตั้งน้ำทำให้รวยจริงหรือนะคะ อันนี้เป็นข้อถกเถียงกันนะคะ การตั้งน้ำนะคะที่หน้าบ้านถ้าทำให้รวยจริง คงป่านนี้นะคะ คนทุกคนคงรวยกันแล้วในเรื่องของฮวงจุ้ย เพราะว่าทุกบ้านที่ซินแสไปดูเนี่ยนะคะ จะตั้งน้ำอยู่ทางฝั่งซ้ายตรงบริเวณหน้าบ้านตลอดเลยนะคะ แน่นอนฝั่งซ้ายนะคะเป็นบริเวณที่ควรจะต้องมีการเคลื่อนไหวนะคะแต่การตั้งน้ำนะคะ ให้ถูกต้องเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบสองส่วนด้วยกัน คือหนึ่งเลยนะคะ การตั้งให้ถูกกับทิศทางนะคะ ทิศทางตรงนี้มาจากอะไรนะคะ มาจากหนึ่งการวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านว่าดวงของท่านต้องการนะคะ น้ำหรือไม่ ถ้าดวงของท่านต้องการน้ำก็สามารถตั้งน้ำได้นะคะ แต่การตั้งน้ำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าบริเวณหน้าบ้านของคุณเป็นทิศใด แล้วก็ไท่สวยในดวงชะตาคุณนะคะ หกสิบ ไท่สวยหรือ หกสิบสี่ ไท่สวยตรงเนี้ยนะคะ มันอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ ถ้าอยู่ตำแหน่งด้านซ้ายของบ้านตั้งแล้วก็มีโอกาสที่จะดีอ่ะบางคนถามบอกว่าซินแสนะคะ ถ้าตั้งน้ำที่บริเวณด้านขวาของบ้านตรงฝั่งเสือขาวจะเป็นอะไรไหมนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเขาไม่นิยมตั้งทางฝั่งนั้นนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้นะคะ มักจะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่น้อยกว่าทางด้านซ้ายนะคะ แล้วเราไม่นิยมตั้งบ่อน้ำสองบ่อตรงบริเวณหน้าบ้านนะคะ เขาบอกว่าถ้าตั้งบ่อน้ำสองบ่อบริเวณหน้าบ้านนะคะ ลูกชายคนโตจะใช้สองนามสกุล หรือจะมีลูกชายใช้สองนามสกุล นั่นก็หมายความว่า พ่อหรือสามีอาจจะสิ้นบุญไวอันนี้เป็นคำเปรียบเปรยตามตำราฮวงจุ้ยนะคะแต่ว่าการตั้งน้ำที่บริเวณด้านขวานะคะสามารถเกิดความมั่งคั่งได้ไหมสามารถเกิดความมั่งคั่งได้นะคะถ้าบ้านบ้านนั้นนะคะต้องการธาตุทองนะคะและต้องการธาตุน้ำในดวงชะตานะคะหรือตำแหน่งนะคะดาวน้ำตรงนั้นนะตำแหน่งเขาเรียกว่าอะไรตำแหน่งจากผังหลอสูตรงนั้นเนี่ยนะคะหรือหรือดาวเก้ายุคตรงนี้เนี่ยนะคะมันต้องการธาตุน้ำนะคะทำให้ดาวน้ำเกิดการเคลื่อนไหวอันนี้สามารถตั้งได้นะคะกรณีนี้เป็นกรณียกเว้นนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดลับเลยดังนั้นนะคะการตั้งน้ำที่ดีนะคะนอกจากดูในเรื่องของดวงชะตาแล้วนะคะวิชาฮวงจุ้ยมันมีหลายแขนงมากเลยนะคะ ไทสวยเฟิงสุยนะคะก็คือวิชาที่เรียกว่าหมิงลี่ไผ่นะคะการเอาดวงชะตามาวางฮวงจุ้ยซึ่งเป็นวิชาโบราณและเก่าแก่ที่สุดแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยยอมรับวิชานี้ดิฉันก็งงเหมือนกันนะคะเพราะว่าอะไรนะคะฟ้าคนดินรวมกันเป็นหนึ่งคนเรายึดชะตาฟ้าเป็นหลักบ้านนะคะหรือโง่เฮงก็ตามนะคะหรือพลังงานของคนเราเนี่ยถูกกำหนดด้วยชะตาฟ้าดังนั้นถ้าเอาดวงชะตามาจัดฮวงจุ้ยไม่ผิดเลยนะคะโบราณก็สามารถใช้แบบนั้นเช่นกันนะคะแต่ในเรื่องของดาวเหินเราก็ต้องดูว่าถ้าในฝั่งที่เป็นทางด้านขวาของบ้านนะคะต้องการดาวน้ำนะคะเพื่อกระตุ้นกระตุ้นในเรื่องของทรัพย์เนาะอันนี้ก็สามารถใช้น้ำได้นะคะนะโอเคนะคะดังนั้นจึงรู้แล้วว่าการใช้น้ำเพื่อกระตุ้นในเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะพิจารณาอยู่สองอย่างคือหนึ่งเลยหลันโถหรือชัยภูมิที่ถูกต้องอันที่สองนะคะพิจารณาในเรื่องของดวงชะตาหรือเรียกว่าตัวปาจื้อไทสวยเฟิงสุยนะคะเอาดวงชะตาเนี่ยนะคะมาคำนวณว่าย่งส่วนของท่านอยู่ในทิศทางใดทิศทางนั้นต้องการน้ำหรือเปล่าหรือทิศทางนั้นต้องการน้ำก็สามารถวางได้แต่ถ้าในกรณีที่ทิศทางนั้นอยู่ทางด้านขวาต้องการน้ำคุณจะต้องพิจารณาตรงตำแหน่งนะคะดาวดาวเหินด้วยนะคะว่าด้านขวาของบ้านเนี่ยถ้าต้องการน้ำใช้น้ำในการกระตุ้นได้ก็ควรวางแต่โดยส่วนใหญ่เราจะไม่นิยมวางน้ำบริเวณทางด้านขวาของบ้านเลยนะคะโอเคตำแหน่งบ้านนะคะพื้นที่บ้านที่ไม่ใช่ตัวบ้านเราเรียกว่าไท่หยางใหญ่นะคะส่วนส่วนบ้านของเราก็จะเป็นไท่หยางเล็กก็พิจารณาในแต่ละส่วนไปโอเคนะคะต่อมานะคะลักษณะการตั้งน้ำควรตั้งน้ำพุยังไงดีซินแสไปดูทุกบ้านเลยนะคะลักษณะการตั้งน้ำบางคนบอกว่าตั้งน้ำทางด้านซ้ายนะคะจะดีแต่ถ้าดวงคุณไม่ต้องการน้ำเนี่ยตั้งแล้วก็เกิด ก็เกิดเรื่องไม่ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าดวงท่านบ้านท่านอาจจะไม่ต้องการน้ำก็ได้นะคะนะดังนั้นเนี่ยจงนะคะปรับ mindset เลยว่าบ้านที่ตั้งน้ำทางด้านหน้านะคะมีโอกาสจะร่ำรวยอันนี้ไม่จริงเสมอไปขึ้นอยู่กับหนึ่งชัยภูมิของบ้านหรือเรียกว่าหลันโถขึ้นอยู่กับพลังงานของบ้านก็คือดาวเก้ายุคนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของท่านด้วยแต่โดยส่วนใหญ่นะคะถ้าคุณไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะคะอยากวางก็ เน้นแนะนำให้วางทางด้านซ้ายของบ้านนะคะ แต่ถ้าคุณจะเอาเพื่อกระตุ้นโชคลาภคุณต้องศึกษาทางด้านฮวงจุ้ยนะคะ เพื่อดูว่าตำแหน่งดาวน้ำดาวเขานะคะ ดาวน้ำก็คือดาวกระตุ้นการเงินนะคะ ส่วนดาวเขาคือกระตุ้นคนนะคะ เราก็ต้องดูนะคะว่าตำแหน่งหน้าบ้านเป็นอย่างไรเนาะ ถ้าตำแหน่งหน้าบ้านของคุณเป็นทางทิศใต้ตำแหน่งตรงหน้าบ้านตรงๆเลย ไม่ควรวางน้ำนะคะ เพราะผิดหลันโถนะคะ และตำแหน่งของน้ำนะคะ บางคนบอกมีน้ำหลังบ้านแล้วจะจนอันนี้ก็ไม่จริงนะ ซินแสไปดูฮวงจุ้ยคนเนี่ยรวยระดับร้อยล้านพันล้านนะ น้ำหลังบ้านแล้วโชคดีก็คือด้านหลังเป็นทางทิศเหนือ มีน้ำอยู่ทางทิศเหนือหรือหลังบ้านของเขาที่หลังบ้านเขาไปทางทิศเหนือเนี่ย อันนี้โคตรโชคดีเลยนะคะ เพราะว่าทิศเหนือได้น้ำตามหลักเบญจธาตุก็มีโอกาสมั่งคั่ง อ่ะโอเค แล้วเราจะเลือกน้ำอย่างไรอะคะในการตั้งบริเวณหน้าบ้านนะคะ อย่างแรกนะคะ ซินแซแนะนำให้ตั้งเป็นน้ำพุนะคะ ตั้งเป็นน้ำพุเนี่ยมันกระตุ้นพลังงานหยางนะ เพราะเกี่ยวข้องกับการพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น เป็นสัญลักษณ์ของพลังงานหยางจัดว่าดีแต่จะตั้งตรงไหนในอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพื่อกระตุ้นโชคลาภ การตั้งน้ำเพื่อกระตุ้นโชคลาภนะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยต้องดูชัยภูมิและต้องดูดาวเหินนะคะ แต่ถ้าคุณไปตั้งทางด้านซ้ายก็คือได้ภูมิสถาปัตย์ที่สวยงามในเรื่องของกระตุ้นพลังงานอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นการตั้งน้ำทางด้านซ้ายไม่ได้หมายความว่าคุณจะมั่งคั่งหรือมีโชคเสมอไปขึ้นอยู่กับดวงชะตาและก็พลังงานของฮวงจุ้ยด้วย แต่แน่นอนถ้าตั้งนะคะได้รับความสวยงามอย่างแน่นอน อ่ะ ต่อมาการเลือกน้ำพุนะคะ หรือการเลือกน้ำหนึ่ง น้ำที่หมุนวนเลือกได้โอเคผ่านนะคะ ถือว่าเป็นการหมุนเวียนพลังงานที่ดี อันที่สองนะคะ น้ำพุที่มีลักษณะพุ่งขึ้นนะคะ เราเรียกว่าเทียนชินสุยนะคะ หรือสายน้ำนะคะ สายน้ำแห่งฟากฟ้านะคะ หรือสายน้ำเขาเรียกว่าสายน้ำดวงใจฟ้านะคะ เทียนชินสุยใครมีใครมีลักษณะแบบนี้จะดี หรือบางคนนะคะ ที่บ้านใหญ่หน่อยนะคะ ถนนพุ่งตนมาหน้าบ้านเนาะ ทำวงเวียนน้ำพุหรือหมู่บ้านใหญ่ๆอะค่ะ ทำวงเวียนน้ำพุนะคะ เราเรียกว่าปากว่าหุยหลานสุยนะคะ ก็คือลักษณะแปดทิศวงโคจรล้อมรอบพัดพาเงินทองหมื่นหาบเข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะทำให้คุณอะมั่งคั่งมากขึ้น อ่ะโอเค หนึ่งเลยนะ น้ำที่ควรเลือกนะ หนึ่ง น้ำที่มีลักษณะเป็นน้ำพุ่งขึ้นนะคะ หรือน้ำพุ อันที่สอง น้ำหมุนสามารถทำได้ อันที่สาม ทำเป็นรานน้ำพุกลมๆ สามารถทำได้พัดพาพลังงานที่ดี แต่น้ำที่ไม่ควรตั้งก็คือลักษณะน้ำตกนะคะ น้ำตกนะคะ เขาบอกว่าภาษาจีนก็คือมันเหมือนกับเสียงคนร้องไห้นะคะ เดี๋ยวเรียกว่าขู่นะคะ ขู่ที่แปลว่าคนร้องไห้ ดังนั้นไม่ควรตั้ง การตั้งนะคะ การตั้งนะคะ น้ำพุอยู่บริเวณ เอ้ย น้ำตกอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ เรียกว่าขู่เป้ยสุยนะคะ ก็คือคนร้องไห้หน้าบ้าน ลูกหลานจะ ลูกหลานจะเขาเรียกว่าอะไรตั้งน้ำน้ำน้ำตกหน้าบ้าน ลูกหลานจะสูญสิ้นนะคะ ตั้งน้ำตกหลังบ้าน เหมือนคนร้องไห้หลังบ้านบรรพบุรุษจะอายุไม่ยืนนะคะ อันนี้จะเป็นคำกล่าวของวิชาฮวงจุ้ยดังนั้นการตั้งน้ำต้องพิจารณาตามที่ซินแซบอกนะคะนะการตั้งน้ำทางด้านซ้าย ถ้ารู้หลักฮวงจุ้ยนะคะ และรู้หลักพลังงานดวงชะตาของตัวเองก็จะเป็นการกระตุ้นโชคลาภแต่ถ้าเอามาตั้งทางด้านซ้ายแบบไม่รู้อะไรเลยก็ได้ภูมิสถาปัตย์ที่ดีดังนั้น การตั้งน้ำจะมารวยเหมือนกันไม่ได้ค่ะนะคะ การตั้งด้านขวาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่จะไม่ตั้งเพราะตั้งแล้วก็ต้นเสือขาวผู้หญิงจะเป็นใหญ่หรือบางครั้งมีเหตุเพศภัยเกิดขึ้นมาเยอะนะคะ แล้วมันไม่เหมาะด้วยเพราะว่าดาวศุกร์นะคะเล็กกว่าดาวพฤหัสดาวพฤหัสเคลื่อนที่ดีกว่า ดังนั้นเรื่องหลักของการตั้งน้ำเป็นแบบนี้ค่ะ